สำหรับใครที่กำลังตามหาสมาร์ทโฟนดีไซน์สวยๆ ราคาไม่แรงนะจ๊ะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะนะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อย จ้า นี่สามารถปลดล็อกผ่าน Face ไอ ดี ได้คือจึ้งมากๆเลยค่ะนะ ตัวจอคือแบบสีจอดูสิ สวยไหมเธอสีจอสวยมาก เธอแล้วนี่เห็นไหมเจาะรูด้วยเธอคือจึ้งเวอร์เธอนะ ตัวนี้เธอราคาเริ่มต้นที่พันเก้ากว่าบาทเธอนะ แล้วก็มีตัวแบบประมาณ สองพัน ด้วยเธอลองกดดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะจ๊ะเธอนี่ดีไซน์สวยไหมเธอสวยมากเธอดูสิ สวยไหมเธอ สวยอยู่นะ ประมาณนี้เธอดูสินะ เธอสวยอยู่นะเธอดูสินี่นะคะนะ นี่เป็นรูชาร์จ Type C เลยค่ะนะ นี่แพ็กเกจกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยเธอนะคะนะ นี่ แล้วก็เขาจะให้เป็นตัวหัวชาร์จมาให้เธอ แล้วก็เป็นตัวหูฟังเธอ เธอหูฟังไม่กระโดดกระลาเธอดูสิ in-ear เธอฉันบอกเลยนะเออ แล้วก็เป็นตัวสายชาร์จค่ะนะ จะเป็นตัว Type C to ยู เอส บี A ค่ะนะ แล้วก็มีฟิล์มกระจกให้ด้วยเธอ แล้วก็นี่มีตัวจิ้มซิมให้เธอนะเธอนะ แล้วก็เขาติดฟิล์มมาให้แล้วเธอจากโรงงานเธอนะ เธอใครแบบชอบดีไซน์สวยๆ เธอถือแบบไม่กระโหลกกระลาเธอตัวนี้คือจึ้งเวอร์เธอนี่ แล้วก็ก็แถมเคสให้ด้วยนะเธอแต่ไม่รู้เคสไปไหนเราจะเป็นเคสใสเธอนะ นี่ตัวข้างหลังก็ประมาณนี้เลยเธอนะ มีทั้งหมดสี่สีให้เลือกเธอนี่นะ การเล่นก็ประมาณนี้เลยเธอนะ นี่เห็นไหมโทรเข้าโทรออกได้เธอนะ เหมาะสำหรับการดูแบบวิดีโออะไรประมาณนี้เธอ แล้วก็ไปแบบนะ เออคุยแบบแอปเขียวประมาณนี้เธอคือจึ้งเวอร์ฉันบอกเลยเธอนะ ส่วนเรื่องเกมฉันไม่แนะนำนะเธอนะ แล้วก็ตัวเออแอป TikTok เธอฉันไม่แนะนำเลยเธอเพราะว่านะ มันประมาณนี้เธออ่ะฉันเปิดให้ดูแล้วกันประมาณนี้นะคะ เธอจอคือสวยมากเธอดูสิ เธอคือแบบสวยอะอืมถือแล้วแบบประมาณนี้เธอสวยเวอร์นะเออ นี่ฉันจิ้มมาเป็นตัวสีทองเธอนี่ เห็นไหมเวลาเข้าแอป TikTok ก็จะประมาณนี้เธอมันจะช้าประมาณนี้เธอนะนี่ เธอเหมาะสำหรับโทรเข้าโทรออกแล้วก็ดูแบบแอปแดง ดูแบบวิดีโอ แล้วก็ดูแบบคุยแบบแอปเขียว คุยวิดีโอคอลได้อะไรได้เธอนะเออโอเคอยู่นะเธอนะเธอคือแบบดีไซน์สวยมากเธอนะนี่นะคะนะ แล้วก็นี่สามารถใส่ได้สองซิมนะคะ แล้วก็มีรูหูฟังด้วยอ๋อไม่มีไม่มีรูหูฟังเธอ ไม่มีรูหูฟังนะจ้าฉันบอกเลยนะคะนะ นี่ใส่ได้สองซิมเธอนะ Wi-Fi สี่จี เธอไม่ใช่ Wi-Fi ห้าจี นะเธอนะนี่ใส่ได้สองซิมก็ใส่ได้ เอส ดี card ประมาณนี้เธอนะอ่ะนี่เธอจอสวยมากประมาณนี้เธอนะคะนะ เธอดูสิเมนูนู่นนี่นั่นเธอ นี่ ฉันเช็คให้แล้วเธอนะว่าความจำหนึ่งกิกเธอ แล้วหนึ่งกิกของแท้ด้วยนะเธอ ไม่ใช่หนึ่งกิกไม่ใช่หนึ่งเทราไบต์หนึ่งเทราไบต์เธอไม่ใช่หนึ่งกิก เธอนี่ฉันเช็คความจำจากแอปนี้เธอ เธอ Play Store คือเชื่อถือได้เธอจริง ๆนะคะ นี่ นี่ เธอหนึ่งเทราไบต์ของจริง เธอฉันบอกเลยเธอนะซื้อไปเก็บข้อมูลได้นะคือนะเออเธอหนึ่งเทราไบต์ของจริงนี่นะมันไม่สามารถหลอก Play Store ได้นะเธอนะฉันบอกเลยเธอนะคะนะแล้วก็ฉันเช็คตัว ตัวตัวแรมมันอาจจะไม่ตรงเธอฉันว่านะเออประมาณนี้ แต่ว่าตัว ROM มันเธอความจำหนึ่งเทราไบต์คือจริงเธอนะคะนะเธอสวยมากเธอดูสิแล้วจอสวยมากเธอนะอ่ะนี่ ตัวกล้องมีกล้องเดียวนะเธอนะ อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้เธอแล้วก็มีแฟลชด้วย อะไรประมาณนี้เธออ่ะฉันให้ดูกล้องละกัน กล้องคือสวยมาก กล้องสวยมากเธอ กล้องคือสวยในราคา rate นี้เธอฉันบอกเลยนี่ เธอโอเคอยู่ เธอดูสิสวยไหม เธอได้อยู่ นี่ขนาดฉันถ่ายในที่มืดนะเธอนะ แล้วก็กล้องหน้าคือสวยมาก กล้องหน้าคือสวย เธอนี่นี่กล้องหน้า นี่ เธอกล้องหน้าคือชัดอยู่นะ คือเหมาะสำหรับการวิดีโอคอลมากๆเธอดูสิ เธอดูความสิวฉันเธอเห็นปะ เธอเลิศอยู่นะ ราคาหลักพันเธอคือแบบได้ขนาดนี้คือดีไซน์คือแบบเอาไปได้เลยเธอนะเออถือแบบขำๆเธอประมาณนี้นะคะนะอ่ะใครสนใจอยากใช้รีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะโอเคไหมเธอแต่ว่ามันสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะโอ้แต่ว่ามันสแกนหน้าได้ นี่ฉันสแกนหน้าให้ดู นี่ สแกนหน้าได้เธอประมาณนี้เธอเลิศไหมอ่ะใครอยากให้ฉันรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเธอสวยมาก